สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนันทนาจาก website นานาไบโอนะคะกับการเฉลยข้อสอบ O-net ชีววิทยานะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนี้นะคะคุณครูก็เฉลย ข้อสอบมาถึงข้อที่หกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อสอบข้อที่หกเขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ข้อที่หกนะคะเขาถามว่าการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของโรคกล้ามเนื้อลีบ ซึ่งควบคุมด้วยยีนด้อยบนโครโมโซม X ของครอบครัวหนึ่งเป็นดังนี้ นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า มี พันธุประวัตินะคะของครอบครัวหนึ่งก็จะมีรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองนะคะอันนี้คือรุ่นที่หนึ่งเป็นรุ่นพ่อแม่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองเป็นรุ่นของลูกนะคะ จากข้อมูลจะเห็นว่าแม่ เป็นคนปกติแต่นะคะเป็นพาหะของโรคกล้ามเนื้อลีบนะคะส่วนพ่อ เป็นคน ปกติอย่างแท้จริงนะคะคราวนี้เรามาดูในรุ่นที่สองนะคะรุ่นที่สองพบว่าลูกของครอบครัวนี้นะคะเป็นหญิงเป็นชายแล้วก็ เป็น บุคคล A นะคะที่ที่ เขาระบุไว้ หญิง ในครอบครัวนี้นะคะ ปกติแต่เป็นพาหะส่วนเพศชายป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อลีบนะคะ จากข้อมูลเขาถามว่า เขาถามเกี่ยวกับ A นะคะ ถามเกี่ยวกับคนนี้ นะคะ ถามเกี่ยวกับ A ซึ่งเป็นบุคคลที่สามในรุ่นที่สองนะคะ กำหนดให้ A บุคคลที่สามในรุ่นที่สอง คือผู้หญิงนะคะเขาระบุเพศมาให้แล้วว่า A เป็นผู้หญิง ไม่มีอาการของโรค แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นพาหะของ โรคกล้ามเนื้อลีบหรือไม่ นะคะคือ เขาถามเกี่ยวกับ A นะคะเขาบอกว่า A เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่แสดงอาการของโรคคือมองฟีโนไทป์ภายนอกนะคะก็คือตรวจแล้วไม่เป็นโรคกล้ามเนื้อลีบแต่ไม่ทราบว่าจีโนไทป์ภายในเนี่ย เป็นพาหะหรือว่าเป็นปกติอย่างแท้จริงนะคะอันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มานะคะคือ ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นพาหะของโรค หรือไม่นะคะ คราวนี้ปัญหามีอยู่ว่า เมื่อ A นะคะ เมื่อ A แต่งงานนะคะกับชายปกติ และก่อนตัดสินใจมีลูก พวกเขาจึงไปขอคำปรึกษาจากแพทย์ เพื่อวางแผนการมีลูกในอนาคตนะคะ การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของโรคกล้ามเนื้อลีบในข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ จากข้อมูลนะคะ เราก็ต้องมาดูที่ A นะคะ R A อาจจะปกติจริง หรืออาจจะเป็นปกติแบบเป็นพาหะ คือถ้ากรณี A ปกติอย่างแท้จริงนะคะ ถ้า A ปกติอย่างแท้จริง แล้ว A ก็แต่งงานกับชายที่ปกติ คือถ้าเป็นกรณีของยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X เพศชายเนี่ยถ้าเป็นปกตินี่คือจะไม่มีในลักษณะที่เรียกว่าเป็นพาหะนะคะ ดังนั้นผู้ชายคนนี้จะเป็นปกติอย่างแท้จริง ถ้ากรณีของ A มีจีโนไทป์ที่เป็นปกติอย่างแท้จริง และแต่งงานกับชายที่เป็นปกติ ดังนั้น ลูกทุกคนของ A กับชายคนนี้จะปกติทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลือกนะคะ นิดนึง เขาถามว่าการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของโรคกล้ามเนื้อลีบในข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง ตัวเลือกที่หนึ่ง ถ้า A ไม่เป็นพาหะของโรค ลูกชายทุกคนไม่มีโอกาสเป็นโรค ข้อนี้เป็นไงคะ ข้อนี้ถูก คือถ้า A ปกติอย่างแท้จริง แต่งงานกับชายปกติ ลูกทุกคนเนี่ยปกติหมดเลยนะคะเพศชายก็ไม่มีโอกาสเป็นโรค ตัวเลือกที่สอง เขาบอกว่าถ้า A ไม่เป็นพาหะของโรค ลูกสาวทุกคนไม่มีโอกาสเป็นโรค ข้อนี้ก็ถูกนะคะ ดังนั้นตัวเลือกที่หนึ่งกับตัวเลือกที่สอง ซึ่งกล่าวถึง A ในกรณีไม่เป็นพาหะลูกไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวจะไม่มีโอกาสเป็นโรค ดังนั้นการให้คำปรึกษาข้อหนึ่งกับข้อสองจึงถูกนะคะ แต่กรณีนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเราต้องมาวิเคราะห์กรณีที่ A เป็นพาหะของโรคนะคะ ซึ่งกล่าวไว้ในข้อที่สาม ข้อที่สี่ และข้อที่ห้า เดี๋ยวเรามาดู มาดูความน่าจะเป็นนะคะถ้าเกิดว่า A เป็นพาหะของโรคจะมีโอกาสที่ลูกชายลูกสาวป่วยหรือไม่นะคะเดี๋ยวดูในสไลด์ต่อไป นะคะ ค่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องมากำหนดจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของ โรคกล้ามเนื้อลีบก่อนนะคะเนื่องจากโรคกล้ามเนื้อลีบนะคะเป็น โรคที่เป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศหรือว่าเป็น sex linked gene นะคะ คือเป็นยีนด้อยที่อยู่บน โครโมโซม X นะคะ เดี๋ยวเราต้องมากำหนดสัญลักษณ์ของยีนที่ควบคุมลักษณะนี้ก่อนนะคะคุณครูกำหนดให้ นะคะยีน D ใหญ่ นะคะตัวนี้นะคะยีน D ใหญ่ นะคะ เป็นยีนที่ ควบคุมแล้วนะคะทำให้ แสดงลักษณะปกติออกมา ส่วนยีน D เล็กนะคะเป็นยีนด้อย ที่ทำให้ ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อลีบ นะคะ ส่วนจีโนไทป์และฟีโนไทป์ ของ โรคกล้ามเนื้อลีบในแต่ละเพศนะคะก็คือตรงนี้ นะคะ ถ้าเป็น X D ใหญ่ X D ใหญ่นะคะ ก็จะแสดงลักษณะหรือปรากฏฟีโนไทป์ออกมาเป็นเพศหญิงที่ ปกติ ถ้ามีจีโนไทป์ X D ใหญ่ X D เล็ก ก็จะแสดงฟีโนไทป์เป็นหญิงที่ ปกติ แต่เป็นพาหะ ถ้ามีจีโนไทป์ X D เล็ก X D เล็ก ก็จะแสดงฟีโนไทป์เป็นหญิงที่ ป่วย นะคะและนี่ก็คือจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของโรคนี้ในเพศหญิง นะคะส่วน กรณีของเพศชายนะคะ ก็จะมีจีโนไทป์ X D ใหญ่ Y จะแสดงฟีโนไทป์เป็นเพศชายที่ปกติ ถ้าเป็น X D เล็ก Y นะคะก็จะเป็นเพศชายที่ป่วยเป็นโรค กล้ามเนื้อลีบ นะคะ นี่เป็นจีโนไทป์และฟีโนไทป์ ของโรคกล้ามเนื้อลีบในเพศชาย นะคะคราวนี้กรณีที่เราสนใจศึกษาก็คือกรณีที่ A นะคะเป็น หญิงในในกล่องสีสีน้ำเงินนะคะให้นักเรียนอ่านตรงนี้ กรณีศึกษากรณีที่เราสนใจก็คือ กรณีที่ A นะคะเป็นหญิงที่เป็น พาหะ แต่งงานกับชายปกติ ดังนั้นจีโนไทป์ของ A และชายที่เขาแต่งงานด้วย จึงเป็น X D ใหญ่ X D เล็ก กับในเพศชายก็จะเป็น X D ใหญ่ Y นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโอกาสนะคะของลูกในครอบครัว A ว่าจะแสดงจีโนไทป์ฟีโนไทป์อะไรออกมาบ้างในสไลด์ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรากำหนดจีโนไทป์ของ A และชายที่ A แต่งงานด้วยแล้วนะคะคราวนี้ถ้าเราทำการจับคู่ยีนของพ่อแม่นั่นก็คือ A แล้วก็แฟนของเขาเนี่ยที่สามารถเข้าคู่กันได้ ก็จะได้จีโนไทป์ของลูกที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมดได้ดังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองอจับคู่ออย่างเช่นยีน เอ็กซ์ ดี ใหญ่ของ A ก็มีโอกาสเข้าคู่กับตัวนี้ก็จะเป็น X D ใหญ่ X D ใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็น X D ใหญ่ Y ตัวนี้ก็จะเป็น X D ใหญ่ X D เล็กนะคะ และก็เป็น X D เล็ก Y นะคะ ก็จะมีจีโนไทป์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมด สี่ แบบนะคะ ก็คือ X D ใหญ่ X D ใหญ่ X D ใหญ่ Y X D ใหญ่ X D เล็ก และ X D เล็ก Y นะคะส่วนฟีโนไทป์ของลูกของครอบครัว A นะคะ ถ้าเป็น X D ใหญ่ X D ใหญ่ ตัวนี้นะคะ ก็จะแสดงฟีโนไทป์เป็นเพศหญิงที่ปกติ ถ้า X D ใหญ่ Y นะคะ ก็จะแสดงฟีโนไทป์ที่เป็นชายปกติ ถ้าเป็น X D ใหญ่ X D เล็ก ก็จะเป็นหญิงปกติแต่เป็นพาหะนะคะ ถ้าเป็น X D เล็ก Y ก็จะเป็นชายที่ป่วยเป็นโรคนะคะ และนี่ก็คือจีโนไทป์และฟีโนไทป์ทั้งหมดของลูกของครอบครัว A ถ้าเกิดว่า A เป็นพาหะนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ตัวเลือกนะคะ ข้อที่สามที่สี่และตัวเลือกที่ห้านะคะ ในกรณีที่ A เป็นพาหะของโรคนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าถ้า A เป็นพาหะของโรคนะคะ ข้อนี้ชายแต่ละคนมีโอกาสร้อยละห้าสิบที่จะเป็นโรค เราต้องพิจารณาเฉพาะกรณีจีโนไทป์ที่ แสดงฟีโนไทป์เป็นเพศชาย นะคะ ซึ่ง มีโอกาส แสดงฟีโนไทป์ได้แค่สองลักษณะ คือชายปกติกับชายที่ป่วยเป็นโรค จะเห็นได้ว่าชายที่เป็นโรคเนี่ย กับปกติเนี่ยคือครึ่งต่อครึ่งเลย หนึ่งส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง คือโอกาสที่ ลูกชายของ A จะ เป็นโรคก็คือร้อยละห้าสิบ ก็คือตัวนี้ ดังนั้นตัวเลือกที่ สามนะคะ ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ถูก คือข้อนี้เขาต้องการถามว่าข้อใดที่กล่าวผิดใช่ไหมคะ ส่วนตัวเลือกที่สี่ เขาบอกว่าถ้า A เป็นพาหะของโรค ลูกสาว แต่ละคน มีโอกาสร้อยละห้าสิบที่จะเป็นโรค นักเรียนก็ดูจีโนไทป์ที่ แสดงเพศหญิง นะคะ จีโนไทป์ที่ ทำให้เกิดเพศหญิงก็มี X D ใหญ่ D ใหญ่กับ X D ใหญ่ D เล็ก ซึ่งแสดงฟีโนไทป์ได้แค่สองแบบคือหญิงปกติกับหญิงที่เป็นพาหะ ไม่มีกรณีที่ เกิดเพศหญิงที่ เป็นโรค ดังนั้น ข้อที่สี่หรือว่าตัวเลือกที่สี่ที่กล่าวว่าถ้า A เป็นพาหะลูกสาวแต่ละคนมีโอกาสเป็นโรค ร้อยละห้าสิบจึงเป็นข้อความที่ ผิด นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราวิเคราะห์ต่อในตัวเลือกที่ห้า นะคะ เขาบอกว่าถ้า A เป็นพาหะของโรคลูกสาวแต่ละคนมีโอกาสร้อยละห้าสิบที่จะเป็นพาหะของโรคนะคะ เราก็ดูที่ เพศหญิงใช่ไหมคะ มีโอกาสปกติหนึ่งส่วนสองมีโอกาสเป็นพาหะหนึ่งส่วนสองก็คือร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละ ห้าสิบ ใช่ไหมคะดังนั้นข้อที่ห้าก็ยังเป็น ข้อความที่ถูกดังนั้นข้อที่กล่าวผิดจึงเป็นข้อที่ สี่ ใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ข้อสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากข้อสอบเขาก็ ถามว่าการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอด พันธุกรรมของโรคกล้ามเนื้อลีบในข้อใดไม่ถูกต้อง นะคะ เมื่อ A แต่งงานกับชายปกตินะคะและเขายังไม่สามารถระบุได้ว่า A ปกติอย่างแท้จริงหรือว่าเป็นพาหะของโรคนะคะ ในกรณีที่หนึ่ง นะคะ ถ้า A ไม่เป็นพาหะของโรค ลูกชายทุกคนไม่มีโอกาสเป็นโรค ข้อนี้ถูกนะคะ ตัวเลือกที่สองเขาบอกว่าถ้า A ไม่เป็นพาหะของโรค ลูกสาวทุกคนไม่มีโอกาสเป็นโรค ข้อนี้ก็ถูกนะคะ ส่วนข้อที่สามเขาบอกว่าถ้า A เป็นพาหะของโรค ลูกชายแต่ละคนมีโอกาสร้อยละห้าสิบที่จะเป็นโรค ข้อนี้ก็ถูก ตัวเลือกที่สี่เขาบอกว่าถ้า A เป็นพาหะของโรค ลูกสาวแต่ละคนมีโอกาสร้อยละห้าสิบที่จะเป็นโรค ข้อนี้ผิดใช่ไหมคะโอเคนะคะ อันนี้ อันนี้ผิด ส่วนตัวเลือกที่ห้าเขาบอกว่าถ้า A เป็นพาหะของโรค ลูกสาวแต่ละคนมีโอกาสร้อยละห้าสิบที่จะเป็นพาหะของโรค ข้อนี้ถูกใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อสอบข้อที่หกเขาถามว่าข้อใดกล่าวผิดอ่ะก็คือข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่จึงเป็นคำตอบนะคะอ่ะโอเคค่ะอ่ะก็หวังว่านักเรียนจะกลับมาทบทวนนะคะอีกครั้งนะคะสำหรับคุณครูก็ขอจบการเฉลยข้อสอบ O-net ในข้อที่หกไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่างไรนะคะก็ตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube ช่องนี้ให้คุณครู <laughs> ให้คุณครูด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ